มาฮอดบ้านแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ สิพาย่างกันถ่ายเบิ่งรอบบ้าน มืดค่ำเนาะจ้าเนาะ <laughs> อันนี้ละจอยมันอันนั้นถอนหญ้าอยู่ซั่น คันนั้นคันคันคิดก็เป็นมือนึงล่ะจ้ะถอนมือนึงหมดล่ะบ่มีแต่แค่นี้เด้อจ้าเด้อ จนจนไปฮอดหลังบ้านพุ่นน่ะจ้ะ เย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เย็นคักหลายอากาศเย็น เนี่ยจ้า ข้านอิมโลโกโกยข้านถอนหญ้า เห็นบ่จ้าอันต้นหญ้าเนี่ยน้อยๆมันขึ้นแซมขึ้นมาเห็นบ่น่ะ นี่ จังไรก็สิมาถอนอีกเด้อนี่จ้ะ มองไอ้ที่เพิ่นถอนเห็นบ่นี่ ยังเป็นต้นนั่นนั่นผักกาดขึ้นมาแซมอยู่จ้ะ นะจ้ะ อันโครงการเฮ็ดอันห้องอัน สร้างงานสร้างการเพิ่นพันได้แล้วเด้อจ้ะเด้อสันตีขอบมันไว้ซื่อๆพี่จ้าแนวสิพามาเบิ่ง ผักกาดจ้ะ เห็นผักกาดบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเอาเด้อผู้ใดสิมาเก็บเอาผักกาดน่ะพุ่นน่ะจ้ะ ซาบลาบอยู่ เพิ่นมาเก็บเอาเด้อผู้ใดสิมาเก็บเอาไปแกงส้มจ้ะ พุ่นน่ะ งามคักหลาย สะอ่อนบ่จ้า พุ่นน่ะจ้ะ เป็นดอกกำลังอัน เขียวขึ้น ข้างบ้านเขาหลังนี้กับหลังพุ่นกำลังสร้างจ้ะสองหลังกำลังสร้าง อันนั้นบ้านไอ้มิเคนเพิ่นน่ะบ้านผู้บ่าว ผู้บ่าวลูกสอง อันนี้ก็บ้านจ้อย จ้ะสะออนแต่ผักกาดนี่ละ หลายคักหลายเนี่ยเป็นป่าอยู่จ้ะ มาเก็บเอาเด้อจ้ายื่นมือเขามาเก็บเอาผู้ใดอยากได้นะพุ่นน่ะ โพดพ่อบักโม่บักแตงจ้ะ งามคักงามแน่ กินยังได้จังสิว่าสิไหวพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผักก็เต็มหลังบ้านอยู่แต่ปานนั้นก็ซื้อเอาตายว่าจ้ะ คนมักซื้อคือว่าเนาะจ้ะเนาะ สิมากินแต่ผักอย่างเดียวมันก็บ่คือแม่จ้ะ กินฮอดผักกันนอกผักใบบัวบกพุ่นละจ้ะเนาะ อืมพุ่นน่ะจ้ะ งามบ่ค่าสับหลาบอยู่จ้ะ แค่นี้ละจ้ะสิเข้าบ้านแล้วเย็น มาจอดรถแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องมาย่างกัน ส้มเบิ่งรอบบ้านซื่อๆนี่ละจ้ะ ไปแล้วจ้าเข้าข้างในบ้านแล้วจ้ะ นี่จ้าเฮ็ดที่เก็บมาในป่าเมื่อกี้นี่ อันนี้กันดอกฟักทองที่ไปลักมานั่นล่ะจ้ะป้าบักอื้อนั่นล่ะ <laughs> อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะจ้าเด้อ นี่สิพาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้าเด้อเบิ่งก่อนว่าจอยเนื้อมันเปื่อยยัง เบิ่งไอ้ทิศเพิ่น เฮ็ดคือแท้ละ เพิ่นว่าได้มือหยุดเพิ่นจ้ะ เต้นคือหนังตะลุงภาคใต้ <laughs> อันนี้หม้อต้มเนื้อจ้ะ ที่ไอ้ที่เพิ่นนั่นต้มทานจอยนั่นล่ะเดี๋ยวจอยสิเบิ่งก่อนจ้ะว่ามันเปื่อยยังแป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อ นี่จ้าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวก็สิเป็นจังซี่เด้อจ้าเด้อ
Jeg kan ikke sende i mængde.
อันนี้เห็ดดำจ้ะ
Jeg tror, han der den virker ikke.
อันนั้น
Jo, for jeg har prøvet at se den ordentligt i.
พ่อกับลูกบอกกัน เสียงดัง
Helt mig til det
เสียงดังพ่อแม่พี่น้อง
nej.
กำลังพากันกำลังล้างกระจกในบ้านจ้ะ อันนี้เห็ดเห็ดดำเด้อจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดขอนสนที่เก็บมานั่นล่ะจ้ะ อันนี้ก็เอ็นเนื้อเด้อจ้ะเด้ออันนี้ก้อนต้มแล้วเปื่อยแล้วจ้ะ ลูกชิ้นเนื้อจ้ะ นี่จ้าเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ลวกแล้วก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ของพ่อกับลูกเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ของพ่อกับลูกเพิ่น พุ่นน่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวก็เดือดเอาเป็นเอาตายว่าเด้อจ้ะเด้อ ไปโทรมาอีกเนาะ <laughs> จะพูดโทรมาจ้ะ นี่นะจ้ะเบิ่งน้ำก๋วยเตี๋ยวก็สิเดือดจังซี่ล่ะจ้ะ อืม จนๆสิได้เฮ็ดอัน แต่งสวยโซ่พ่อแม่พี่น้องจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพ่อกับลูกเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะพ่อกับลูก พ่อกับลูกเพิ่นนั่น พ่อกับลูกพากันล้างกระจกเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีครับนะลูกหลา ปุ่นลูกชายเทวดาจ่อย ดนๆสิอยู่บ้านเที่ยหนึง ปุ่นอ้าวไปซอยกันล้างไป อันเพิ่นพากันนั่น อันนี้กันอุปกรณ์อยู่เทิงโต๊ะนี่กัน อุปกรณ์โคมไฟเด้อจ้าเด้อ สั่งโคมไฟมา นี่จ้าสภาพในบ้านก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ หกๆแหน่จักหน่อยเพิ่นพากัน รื้อเขารื้อของ
Det er voldsomt varmt herinde, hva'?
อันนี้โคมไฟที่ไปซื้อมามื้อนั้นล่ะจ้ะอัน มื้ออื่นลูกเขยสิมาซอยติดจ้ะ
Synes du ikke det? Jeg synes, det er voldsomt varmt herinde.
อันนี้ อันเพิ่นลองอันห้อยไว้อันนึงเบิ่งซะก่อนจ้ะ แต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันได้ครบดอกจ้ะ อีกอันนึงวางอยู่โซฟาพุ่นกองก็เหยาะอยู่โซฟาพุ่นจ้ะ มื้อนี้มันอั่นเย็นหลายจ้ะ อันสิบองศา ก็เลยพากันเปิดเตาผิงไฟเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ พุ่น
Man kan nu.
พ่อกับลูกเพิ่น
Skal jeg have den der?
ไอ้ทิดเพิ่นหยุดงานจ้ะมื้อนี้เพิ่นก็เลยอั่น อัน ก็เลยอั่นล้างกระจกในบ้านจ้ะจะบอกว่าให้ไปซื้อไม้มาล้างเอา กระจกมันสูงอันจอยเคยล้างอันที่ทำงานเก่า จอยนั่น
Så du står derinde først, så kan vi jo ikke ikke færdig.
ใส่ไม้ล้างกระจกเอามันจังง่ายจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นนั่นมีบันไดเพิ่นก็เลยใส่บันไดก่อนเพราะว่าบันไดเสียมาติดโคมไฟนี่แหละจ้ะ
Ja, jeg kan ikke flytte den mand.
ไป ยับไป ดึงดีๆเด้อลูกมันต้นไม้แม่ใบมันนั่นฮะแตกอันหลุดไปแล้วอีกอันนึงนั่นพอมึงไง พุ่นน่ะเห็นบ่หล่นแล้วเลื่อนอันนี้มาไฟทั้งพี่ ไปไกลต้นไม้แม่นั่นใบหล่นมันแล้วใจสิขาดพ่อแม่พี่น้อง คันเห็นต้นไม้อันดอกไม้จอยนั่นมัน ใบหักใบหล่น นี่แหละจ้ะอันนี้ละโคมไฟที่สิติดตรงกัน ตรงหม้องล้างจานจ้ะ อันยาวๆนี่ซื้อมาอัน
Zero
ซื้อมาห้าอันหรือห้าอันหรือหกอัน ห้าอันบ่จ้ะเพิ่นซื้อมา อัน พู้นน่ะหนักก็หนักจ้ะอันบักยาวหนึ่ง อันละหมื่นบาทเด้อนี่จ้ะนี่ <laughs> อันเฮ็ดงานมาก็มาซื้อแต่ของอันตกแต่งใส่บ้านเจ้าของอันเจ้าของอันได้สิกินตั้งแต่มาม่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พู้นไป พากันยื่นกันขึ้นไปโดนๆเพิ่นสิอั่น ซอยกันเทื่อหนึ่งจ้ะ แต่ว่าจอยก็แต่งแนวกินไว้แล้วล่ะน้ำก๋วยเตี๋ยวกำลังเดือดอยู่จ้ะ เพิ่นเลื่อน ว่าจักบานเพิ่นก็สิแล้วแล้วมั้งหรือว่าจั่งใดของเพิ่นก็สร้างเพิ่น นี่ล่ะจ้ะ เรือนหลังใหญ่บ่แม่นว่ามันสิได้เฮ็ดง่ายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เลิกงานมาก็เสื้อสิมานั่นแล่น กลับมาบ้านเสื้อสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ส่วนมันสิมากวาดบ้านถูบ้านมาดันฝุ่นนั่นล่ะจ้ะบ่ได้กวาดบ้านถูบ้านหรอกเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ทิดบางไอ้ไอ้ทิดเพิ่นก็ดูดฝุ่นให้มื้อเว้นมื้อ ก็ซักผ้าไว้ท่าจอย ใครอยู่แล้วเฮ็ดท่า มันมาเกี่ยงแต่จอยบ่ประกอบซับหัวแล้ว จ้ะเนาะ ในบ้านก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ครัวก็รกกู้คู่อยู่คือเก่าเดี๋ยวจอยสิพามาผ่อนเตาก่อนนะจ้ะเด้อ น้ำก๋วยเตี๋ยวจอยเดือดแล้ว เดือดพล่านแล้วน้ำก๋วยเตี๋ยวจ้ะก็ได้ อืม เป็นแล้วจ้ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก็สิเอาอั่นพวกเห็ดดำเห็ดอั่นขอนสนเห็ดอั่นผึ้งหวานใส่นั่นล่ะจ้ะ สีสันก็สิเป็นจั่งซี้เนาะกินแต่ละเทื่อจ้ะก็จั่งซี้ล่ะ เอาอั่นเดี๋ยวอั่น จะลืมมันลวกอันตับหมูมานำจ้ะ <laughs> จะมากินตับหมู แต่ว่าอันนี้เฮ็ดให้พ่อกับลูกเพิ่นกินซะก่อนนี่จัดแต่งไว้ให้เพิ่น พ่อกับลูกเพิ่นคนละกะมัง มื้ออื่นว่าสิเอิ้นอั่นเพื่อนกันมากินก๋วยเตี๋ยวนำอยู่ จักเพิ่นสิว่างมาบ่มาบุ สิพาหล่อนใกล้สิพาหล่อนมาเปิดตัวแล้วล่ะจ้ะ ไป เบิ่งเขาเจ้าอั่นล้างกระจกตัว จากอันพื้นถึงอันถึงเพดานนี่ สูงเท่าใดก็สี่เมตรสี่เมตรครึ่งจ้ะ สมน้ำหน้าเพิ่นแหน่เพิ่นอยากเฮ็ดอันเพดานสูงหลาย ติขึ้นได้ปีนอันนั้นปลายตาลเซ็ดกระจกบ่บัดเทื่อนี้ <laughs> จื่อคือบ่บัดเทื่อนี้ เนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นก็สิหกอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะบ่ทันได้แล้วง่ายดอกจะสิมาติดโคมไฟติดหยัง เสร็จขึ้นไปจ้าเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆซอยกันเนาะจ้ะเนาะ
Ja, så skal jeg have den der støvsuger.
ไปเอาเครื่องดูด สตูซูเพิ่นว่า บอกคำว่าอันนั้นสตูซูยามใดนึกว่าอัน อันเครื่องดูดฝุ่นบ่ได้แท้เพิ่นอันอันนั้นแนวอันนั้น เช็ดกระจกเพิ่นน่ะแม่จ้ะ หิ้งพระจอยกับบ้านนี่เปลี่ยนดอกไม้ดอกจ้ะในห้องรับแขก ห้องรับแขกเพิ่นน่ะหกอื้อคืออยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
Jeg kan ikke gøre.
เบิ่งกัน
Der er det igen. Det er, vind, det er vinter, det vindue her. Så må jeg tørre det.
Jeg må give det samme sted.
<laughs> พุ่นละจ้ะเทิงโต๊ะมีแต่ขนมกองเอเล่อยู่จ้ะ ในห้องรับแขกนะจ๊ะเนาะ มืดอื้อคืออยู่ พุ่นละจ้ะ ไปจ้ะจอยเป็น แต่งก๋วยเตี๋ยวต่อก่อนเนาะ
Hvad sagde
อือ ผีเข้าพ่อกับลูกหยอกกัน
Uh, du lugter cigaretter så meget. Åh.
คักแท้ดอก
<laughs> Hvad skal du på, eller hvad?
กอเค้กหัวจักบาทไว้ <laughs> กอเค้กหัวไอทิตย์บ่กอเค้กหัวพอจักบาทดอก หืม Er du færdig eller hvad? Det kan du ikke. Du skal du skal
Jo, jeg skal fandme, mens jeg har noget hjælp. Jeg skal lige have de vinduer her. en, to, tre, fire.
พุ่นอันก็สิเช็ดกระจกฟังทั้งครัวเด้อจ้ะบัดเทื่อนี้ เจ้าก็สิ ย้ายอุปกรณ์
Jeg har ikke gjort selv, jeg er bange for, at der ligger
นั่นก๋วยเตี๋ยวจอ ยมาไว้เทิงอัน
alene.
โต๊ะนี่ล่ะจ้ะ เลื่อนไป นี่จ้ะ
Jeg løfter det.
ครอบครัวสร้างบ้านพ่อแม่พี่น้องจ้ะหันษาเหลือเกิน เลื่อนดีๆลูกอันมันนั่นใบไม้แม่นหักแตกนั่นน่ะงอๆแง่ๆมื้อนั้น
มันก็แตกอยู่แบบ
มันมาแตกจังใด ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวจอยเลื่อนของแป๊บนึงนะจ้ะเด้อไอ้ทิศแล้วมาเฮ็ด งานอยู่ฝั่งทางครัวแล้วจ้ะ
Nej, det kan du ikke nå.
Ej, det er lidt noget lort.
เพิ่นสิเช็ดกันพุ่นนะจ้ะ พุ่นกระจกบานน้อยทั้งเทิงพุ่น ปีนขึ้นไปเจ้า อันละ หัวสูงหลายกะจังสั้นละ <laughs> ที่ปีนน่ะบ่บัดเทื่อนี้ มาจอยจะกสิพาแต่งก๋วยเตี๋ยวต่อจ้ะ มือเลยจ้ะ ปอนปอนสิ่งอ่ะเปิดเครื่องดูดฝุ่น เห็ดผงหวานไอ้ทิศเพิ่นหวาน เฮ็ดอิหยังคือหอมแท้พะนะลวกเวลาลวกแล้วเฮ็ดหอมเพิ่นว่า ก็สิกินแบบนี้ละจ้ะนี่ ใส่มันเข้าไปเลยจ้า เนี่ยก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ลูกชิ้นเดี๋ยวเอาในหม้อมันจะงันหอด เป็นแบบนี้จ้า หน้าตาก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ของจอยก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ใส่เห็ดเข้าไปอีก มักหลายก็ใส่หลายมักหน่อยก็ใส่หน่อย เห็นบ่จ๊ะ
Bare det er rent, så er jeg tilfreds.
Hvad?
Hvis bare det er rent, så er jeg tilfreds.
Ja.
Ikke?
Ja.
ห้ามกินโปมผู้ละสามบรรลูกพ่อลูกชิ้น การว่าห้ามกินโปมด้วยจ้ะเด้อ <laughs> มาเด้อน้องจินเด้มาเด้อเพื่อนกันน้องหญิง มาดามเฮ็ด พี่พร มาเด้อจ้ะกินก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่ ใส่มันลงไปเลยจ้า อ้าวอ้าว เอาฝ้าวฉีดไหมล่ะไอ้
Den her eller hvad?
ครุยผ่าผ่า จ้ะก็สิเป็นแบบนี้ละหน้าตามัน เนาะจ้ะเนาะ ก็เรื่องแต่เอาน้ำซุปใส่ อ้าวผู้ใดมากินเนื้อหลายก็ใส่เนื้อหลาย อ้าวหยิบ แซ่บปะลูก
เนี่ย
นัวอืม
แข็งเลย
อืมแข็งไปปะ แม่มากินแบบนี้ก็กินมองอร่อยมันติลูก นี่ละจ้า แล้วแต่น้ำซุปใส่ปรุงเรียบร้อยแล้ว อืมแซ่บ อืม
Den nå det bare.
น่าจะสวยงามตามท้องเรื่อง
Jeg satser på, at jeg kan nå det halve næste gang.
เอาอันน่ะ เอาเนื้อเอ็นนี่ลงหม้อยักก่อนก่อนจ้ะแต่มันบ่เปื่อยดี
Så er der lige stigen, så skal mor væk.
Jeg skal få lige den der.
Ja, det er fandme slut på det der YouTube. Så er der YouTube mig, jeg skal ud til vinduet.
บอกมันมวนๆได้บัด บังแต่เลยจ้ะ <laughs>
Ja, jeg falder ned.
เดือนของจากบาทก่อนเด้อจ้ะเด้อ สั่งก็เสียละอย่าง
Det er far.
แต่งก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
Det er lidt på min pæn ryg, bare.
คลิป อืม คลิปนี้จะก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะ บ่มีหยังหลาย ทั้งถ่ายคลิปไปผู้เฮ็ดงานก็เฮ็ดไปผู้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็เฮ็ดไป ผู้อื่นผู้ล้างกระจกก็ปล่อยผู้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว <laughs>
Hvad mener du, det bare?
Ah.
Ja, ja.
จังเฮ็ดจังปล่อยกัน จ้ะ
Hvad mener du?
<laughs> ไอ้ทีเพิ่นว่าเอาถ่ายเข้าไปถ่ายหั่นใน YouTube เพิ่นว่า
Nu holder jeg lige ved stigen, ikke?
ไปจับอันบันไดให้พ่อ
Ja, jeg skal nok.
เนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าละจ้าไปละจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีไหมลูก
Eller
พูด